สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสพาโชคครับ มื้อนี้สพาโชคสิพาพี่พาน้องไปกราบนมัสการปู่ธุดงค์ 037 ครับหรือปู่ปลดหนี้นะครับ ซึ่งงวดที่ผ่านมา เลขของปู่ ก็ มาเข่าของสุดท้ายเพิ่นได้มา9119ว่าซั่นครับแต่ว่าแอดบ่ได้ไปตามครับก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆครับที่บ่ได้ตามโค้งสุดท้ายครับ สำหรับงวดนี้ปู่เพิ่นสิวางแนวทางตัวใดเพิ่นสิได้ตัวใดก็ตามแอดมาครับไปฟังไปเบิ่งนำกันครับว่า งวดนี้ ตัวใดเด็ดๆปู่เพิ่นสิเน้นมากครับ ไปฟังไปเบิ่งนำกันครับตามแอดมาครับ ตามนมัสการครับปู่
อ๋อจะเล่นป้อนจะเล่นป้อน
พูดถึงงวดที่ผ่านมา ตัวเลขแนวทางของปู่หลุดเด้เนาะครับ บ่ได้เข้าบ่เข้ามันบ่ช่วง
เลขเขาอยู่แต่ว่าบ่ได้มาถ่ายคลิป
โอ้เลขเข้าอยู่บ่ได้มาถ่ายคลิป
เลขเขา บ่ได้มาถ่าย
หมายความว่า ช่วงโค้งสุดท้ายนี่บ่ได้ออกคลิปเนาะปู่เนาะ
บ่ได้ออกคลิปเลขที่3ตัว2ตัว
ถูกสองตัวสามตัวถึกตัวใดแน่ปู่ที่
เลขนี่มันสิมี299บ่199บ่
ครับ
บัดนี้เลขมัน6 6 6 8 1 9บ่
ครับผม
ยายนางถือแต่19ยายนางถือแต่19โทรมาบอกเรา
โอ้ปู่โทรมาอยู่แต่ว่าเสียดายเนาะที่บ่ได้ออกคลิปโค้งสุดท้าย
บ่ได้
เด็กปู่ก็ถือแต่ว่าทางแอดมินวัดสุช่องล่ะบ่ได้ถ่ายคลิป
ถ่ายคลิป
ออกไปอันชุดแรกมันบ่เขา
อ๋อคลิปแรกมันบ่มีเลขชุดนี้
อันนี้ชุดสองมาก็เลยเห็นมีแต่ผู้ยากยาก
เลขงวดนี้มันได้2728นี่
งวดนี้ได้2728ที่ปู่
เลข
เอาคือบ่มี2728อยู่นี่
บ่ได้บอกเนาะ เลขสำหรับเลขล่างคู่ ถ้ามันออกมันจะออกกัน นี่สิ นี่นะ บางหันมันเปลี่ยนมันหาแปดที่ซื้อนี่บ่
ครับ
มันออกหาแปดตรงๆอันนี้ซุ่มนี่เขียนมาแล้ว
ครับ
อันนี้
มา
เลขว่างหันมันได้299 199 6 6 8 1 9ไม่นางแล้วชื่อ19
ครับ
มันนี่ซุ่มมูนี่นะ นี่ มันจะถือ3ตัวมันถือทุกหวดดิ
ตัวใดปู
แต่ว่าลักร้อยมันสิมา6
หลักร้อยสี่มาหก
ลักร้อยมา6หวดนี่
หลักร้อยมาหกมันบ่
คล้ายๆว่าสินะ
มาหกมาเจ็ดมันบ่ปูมันนี่หลักร้อย
บอมาแต่ เอาแต่ตัวเดียวแต่6
เอาแต่หกมันบ่
แต่6หมายถึงว่าเลขมันจะเป็นลักษณะ471 481บ่
ครับ
แต่ก่อนนี่มันนั่น168บ่
ครับ
บัดนี้มันออก618บ่ ส่วนมากมันสิถือคนมากก็สิถือเลขโคตรอยู่ตัวนี้
ครับ
แบบนี้ แล้วงวดต้องหัน
เลข481นี่มันเป็นเลข481 471มันมาแต่ไสปู เป็นเลขหยัง
เล ขอันนี้เลขอันนี้บ่ได้บอกคักปานนั้น บ่ได้บอกคักปานนั้น
อ๋อ
เลขมันจะถือ มาทุกงวด
แต่ว่ามันสิเข้าสู่งวดกันเลขลักมาแล้ว
แต่ว่าเฮาถ้าเฮาซับถือก็ถือเลย
อ๋อครับต้องซับอยู่ในนี่มันบ่ปู
ครับที่นี่นี่เลขสามตัว
เลขสามตัวมันเป็นเลขสามตัววันเข้าไป
เลขสามตัวมันจะถือ ชุดก่อนมันนั่น867บ่
ครับ
มาอยู่ต่อมามันนั่น167 168บ่มันออก618บ่
ครับ
มันออกตัวนี้ วันนี้ ว่างหันไปเบิ้งเลขแล้วเบิ้งเลขแล้วมันก็เลยได้ว่าหลักร้อยมาสองบ่มันเลย27 28บ่
ครับ
หลักร้อยมาสองสันมันเลยลดแต้มหนึ่ง
งวดที่ผ่านมาบ่
หมดผ่านมาลดแต้มหนึ่งหรือว่า299แล้วก็199จัง เลขมันจะมีสามคู่แต่ว่าเลขทุ่มมันเคยออกเลขรางวัลบางหันมันถือสามตัวเด้
ครับ
เลขท้ายสามตัวนะมันถือสามตัวนะ
งวดนี้เลขมันมาหยังกับปู ที่ปูว่าบางหนึ่ง
เลขมาก6 7นี่
เลขมา6 กับ 7
6กับ7นี่หลักร้อยของมัน
แล้วแต่ว่าหลักร้อยนี่ปูเน้น6เนาะ
นี่หก เอาหกตัวเดียวล้นจังบ่ยาก
ครับเอาเห็นปูว่า2 27 28มาหยังครับปู
27 28เลขนี่ เลขที่มันสีมาน่ะนะ แต่ลองเขียนลองมือ
2 7 2 8
วันนี้เจ้าลักลอยไปใส่26 27 628นี่
6 2 7อ๋อมันสิมาจังซี่
นี่มาจังซี่
เลขมันสิมาจังซี่6 2 7 6 2 8
เออ
กลุ่มนี่มันสิเป็นเลขล่างที่ปูนี่
ช่วงนี้จะเป็นเลขล่าง
อ๋อ
มันสิถือคูหนึ่งมันออกคูหนึ่ง บางทีมันก็ออกทั้งบนทั้งล่างคนนี้
มันอยู่ในนี่ต้องมีรางวัลมันว่าปูนี่อยู่ในนี่
นั่นแหละมองว่องไว้เนี่ยนะตัวว่องไว้
ตัววงไว้ล่ะที่เอาแต่สั้นหนู กระซ้ำ เขาก็คือบ่เขียนเอาตัวเดียวแล้วเนาะปูเนาะ
เขียนเอาตัวเดียวว่าได้เด้
โอ้มันกับ <laughs> มัน
เจ้าซื้อบ่เลขว่าได้เด้
ครับเขียนเอาตัวเดียวมันก็บ่โป่งปานนั้นเนาะ
นี่เลขเนี่ยเดี๋ยวเขาจะเบิ่ง
ครับ
เลขคอยเขียนมานี่ ใช่ละ มันอยู่ใบ นี่เห็นบ่
อืม
เลข
231
231เลขมันจะติดรางเด้ตัวนี้มันจะติดบนมันจะเป็นคันมันหนีจากหกมันจะมาศูนย์นี่บ่มาหนึ่งบ่
อ๋อครับ อันนี้งวดนี้มันบ่ปู
งวดนี้แหละ
231
นี่เลขตัวนี้มันถือว่า11งวด นี่เลขตัวนี้
เลขหลักมันวันต่อไป
บัวเลขมันถือมาเลยนี่ เลขนั่งสมาธินี่
เลขนั่งสมาธิ
947แล้ว67 69นี่มันถือมาเอาเฮ้าซะสามตัวนี่ครับตัวนี้
947
ศูนย์มันจะแล่นขึ้นบนเฮือขึ้นล่างกันนะ
947
เนี่ย
ครับ3
231
2 3 1นี่เนาะครับ
เจ้าเขียนสองตัวบัดนี้เจ้าเขียน31กับ21
31
กับ32
21 32บ่ปู
ตัวนี้ละ บัดนี้เลขมันเป็นลักษณะนี้นี่เห็นบ่
ครับ
เลขมันสิมาลางบ่ นี่เลขมันสิมาลาง
มา0กับ1
ไม่ศูนย์แต่หนึ่งขันมันแยกกันนี่มันเจียวศูนย์ขึ้นข้างบนเลยว่าต่อไป
อืม
ว่างั้นก็บอกร้านเขาแบบ อันนี้เลขนี่ มันนิมิตจากเกี่ยวกับเลขหลักกิโลนี่ตัวนี้ หลักกิโลอยู่ไสจะว่าหูจักบ่
เลขนิมิต บ่หูจักแล้วปู
พอก็ว่าหูจักคือกันว่าเลขหลักกิโลอยู่ไสแต่มันเกี่ยวกับเลขหลักกิโลนี่
โอ้เป็นเลขไอ้ ตัวนี้เป็นเลขนั่งสมาธิมันบ่ปู947กับ231เห็นบ่
เอาเลขตัวนี้มันถือมา11งวดแล้ว11งวดนี่เลขตัวนี้ เลขนี่0กับ1นี่0กับ1นี่คันมันศูนย์มาลางมันจะขึ้นบนเลย
อ๋อ 0กับ1เนี่ยมันเป็นเลขติดมันบ่ปู
ถูกปะ นี่
เลขติด
คือว่า คันมันบ่อยู่ลางมันแล่นขึ้นบนเลย นี่เลขหนึ่งนี่มันติดท้ายหนึ่งเห็นบ่ติดท้ายหนึ่งคือตัวนี้
อืม ครับอ๋อครับครับ
แต่เจ้าสิบ่บอกว่ามันสิออกตัวใดถ้าเก่ามันเคยออกตัวนี้แต่กี้มัน85อยู่นี้58
อืม ครับ อืม
แต่น้องก็ถือหางวดได้ตอน
ครับ แต่ว่างวดนี้
แต่ว่าเลขสมมติอะ21จังซี่นะ
เลขบนสีต่ำ
จำ
เลขล่างสีสูงติปู
อืม
แต่ว่าตัวเลขที่จับไปนี่มันหลายคู่เนาะปูเนาะ มี57 97 58 51 91
เจ้าวงไว้เขาเจ้าตัวใดสำคัญน่ะ
วงไว้ตัวเดียวแล้ว98นะปู
บ่แม่นวงเลขสามตัวนี่
โอ้เลขสามตัวบ่
ใช่ล่ะ
เลขสามตัวตัวใดล่ะปู471บ่
481นี่471
481เอาวงกลมให้นะ วงกลมตัวสำคัญ
ถ้าซับ
ครับท่าน ผู้ชมทั้งหลายกับพี่น้องก็อย่าลืมนะครับตัวที่วงกลมครับ เลขอยู่ในวงกลมก็คือ98 481ครับ ส่วน195นี่เป็นเลขหลักมันบ่ปูที่สีออกเกือบทุกงวด
ที่ออกทุกงวด
ครับแต่ว่างวดนี้นี่เลขที่สีออกนี่อยู่นี่นี่ว่าสัน195นี่บอกปู
195
อยู่ใน195หลักร้อยครับหลักร้อยนี่มี6มี7หลักร้อยมี6มี7แล้วก็มีเลขสามตัวจับออกปูจับออกมาให้อีกก็มี627 628ครับ แต่ว่าถ่ายลงมาตามลงมาเนี่ยก็คือเลขนั่งสมาธิครับ
นี่เลขต้องวงไว้เขาเจ้าตัวนี้ นี่
เลขนั่งสมาธิเอาวงอีกว่าสันละวาปูวา วงกลมให้ด้วยเลขนั่งสมาธิ เลขนั่งสมาธินี่947บอกปู
947
947 231เป็นเลขหยังปู
เลขอันนี้เลขเกิดนิมิตจากหลักกิโลเด่น
231เลขนิมิตจากหลักกิโลสัน
จากหลักกิโลอยู่ไสบ่ฮู้จัก
แต่ว่ามันมาในนิมิตบอกปู ปูก็เลยแยกออกมาให้ก็เป็น31 21 32เนาะปูเนาะ
เลขหลักกิโลมันอยู่ทางไหน
ห้วยว่าพื้นหลักกิโลที่มันถือเลขอยู่อีสานใต้พุ่นละปูอยู่สีขอพุ่นละปู
ห่วยมันคือสิอยู่ไกลจัง
<laughs> หลักกิโลเฮานี่ก็หลายยื่นแล้วปู
ว่านี่เลขหลักกิโล
231นี่ติโอ้อันนี้เลขเกิดในนิมิตของปูเด้อครับ เอาท้ายคลิปนี้กับปูกับ
เอา เดี๋ยวบ้านแจกความฝันให้ฟัง
โอ้ว่าท่านเอายังมีความฝันอีกครับยังมีกอกหนึ่งเอาพี่น้องเอารอฟังความฝันไปก่อน
วันนี้ไปฝันว่างซิ ไปฝันว่า ก็เห็นป่าอยู่ป่าคอหลายๆนี่เขาได้เก็บใส่ถุงปุ๋ยมัดป่าก็ดึงขึ้นมา
ครับ
บัดมือขึ้นนี่เขาเลยฝันวัน ก็ไปเห็นเลขเป็นตัว แต่ว่าบ่เคยฝันเห็นเลขเป็นตัวดอก มีเห็น18
เอา ไปเห็นเลข18
เห็นเลข18แต่ว่ามันบ่แดงคือเก่าเด้มันโตสีดำ18จังซี่มันมีแนวบังนี่ก็เลยเอาแนวพีออกเบิ่งเอามันเลข18จังว่า
ฝันเห็นเลข18
เห็นเลข18เราเลยว่ามันสิออก8 1 1 8เนาะครับ
18
นั่นหลอกสี่คน19เหลือ18
ฝันเห็นเลข18เขียนลงใน18ปูฝันเห็นเลข18เด้อ
เพราะว่ามันสิบ่หนีจากนี่แล้ว
อยู่แถวๆนี่เนาะเอาตะกี้ปูขันฝันเห็นจังสี่มันออกเด้มันบ่ปูแต่ก่อน
พอมันก็ออกอย่างเงี้ย
ครับเพราะว่าปูเคยบอกให้ฟังครับฝันเห็นสัตว์มันออกปูว่าสัตว์น้ำสัตว์หยังก็ได้สัน ฝันเห็นปลาคอมันสิเป็น7ติ
ก็สิว่างแค่ มันนั่น น้ำบ่ไหล ก็เลยจับใส่ถุงปุ๋ยจนสิเต็มขึ้นมาก็เลยมัดปากลากขึ้นมา
แสดงว่าถือว่าฝันดีตัวนี้พวกกันฝัน
ฝันดีฝันทั้งชีพแปลว่าได้เงิน
มันได้ตัวไหน
ฝันจังสี่ไปว่าเลขเขาแล้วก็ได้เงินพร้อม
งวดว่างหันวางสิเลขมันได้2728บ่
ครับผม
บัดนี้พอเลยว่า299 199แล้วเลยว่า668 19ใจนางเลยได้แต่19เข้าใจบ่
ครับ
แล้วจุ่มบีจุ่มน้องจุ่มลูกจุ่มหลานเขาถือไปแล้ว
ครับ
กูก็โทรมาบอก
แต่ว่า เลขงวดนี้มันก็หลายเนาะปูว่านี่จักสิจับตัวใดคือกันนี่
เอาตัวใดที่สำคัญจุ่มเจ้าวงไว้ก็เจ้าเอาก็เจ้าตั้งที่จัก
ครับตัววงไว้นี่แหล้วเนาะซื้อซุ่มวงอยู่ในวงในนี่แหล้วเนาะปูเนาะ ถูกต้องมั้ปู
ขันจุ่มมันสิไปซื้อจุ่มเล็กนั่งสมาธิ
เลขนั่งสมาธิ
วงกลมไว้
ให้ซื้อในวงนี่เนาะ
จุ่มในวง
เอาถ่ายคลิปนี้ก็ขอกราบนิมนต์ปูให้พรญาติโยมนะครับก่อนที่จบคลิปครับ
ที่ห้างเลยร่ำรวย ร่ำรวยคืองวดว่างันแหละ2 ตัว 3 ตัว คนเฮามันกับว่ามีที่เพิงเด้
นี่แหละครับท่านผู้ชมก็คือตัวเลขแนวทางของปู่ธุดงค์ 037 หรือปู่ธุดงค์ปลดหนี้ครับ พี่น้องอาจสิว่าเอ้าคือหลายตัวแท้แต่ว่าตัวเลขของปู่เพิ่นก็มีตัวเน้นให้อยู่ครับเพิ่นเน้นที่98นะครับ พี่น้องไปซื้อ เลขที่อยู่ในกรอบครับ ซื้อตัวที่อยู่ในกรอบครับหรือมักถ้ามักตัวใดก็เลือกเอาก็ได้ครับเพราะว่าตัวเลขมันก็มีหลายตัว98ล่างอย่างเดียวสันปูละวาครับ เอาพี่น้องไปวิเคราะห์เบิ่งนะครับเด้อผิดถูกก็อย่าว่ากันครับ ขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับที่เขามา ให้กำลังแรงใจก็ขอให้พี่ให้น้องเฮาโชคดีทุกผู้ทุกคนครับ เขามาแล้วก็อย่าลืมฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อสิบ่ได้พลาดจากรายการดีๆของทางช่องขอบคุณครับ สวัสดีครับ